มื้อนี้สิพาทีมงานลงไปหาหอยมื้อนี้ หาหอยทุ่งนา
แล้วก็สิพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งวิถีชีวิตการดำนาของอ่าชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดอ่าไปติดตามเบิ่งนำกันเลย ทุ่งนาที่สิไปนี่ก็อยู่หลังอ่าหมู่บ้านเรานี่แหละเนาะบ้านโชคอำนวยติดกับนาแหกนี่แหละนครปากเซเราเองเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ทีมงานก็ถือกระคุไปเนาะว่าสิได้ไปเก็บหอยมื้อนี้ว่าสิได้หลายปานใดเนาะติดตามเบิ่ง
ก็เจอเจ้าถิ่น <laughs> เจอเจ้าถิ่นเว้ย ถือไม้ถือ
ไหนค่ะ
อีกอีกว้ายเจ้าถิ่นนั่งน้องไปไปไป โอ้ยโอ้ยเป็นโหด อ่าเขาก็ย่างมาฮอด สนทุ่งนาละ โอ้ย เจ้าถิ่น <laughs> มันยังนำอยู่โอ้เจ้าถิ่น <laughs> โอ้ นั่นก็ฮอดสนทุ่งนาแล้วบัดนี้ เออบรรยากาศ
ก็ดูดีอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อคืนก็ฝนตกอ่าฝนตกอย่างหนักอยู่ อ่าเฮ็ดให้มันก็ชุ่มเย็นแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ
ย่างมาเล่นเห็นเพิ่นดำให้ดำหน้าแล้วก็ <laughs> เออถ่ายวิดีโอลิ้นน้ำ <laughs> อ่ะก็พอเจ้าของหน้าเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ทักทาย <laughs> เอาเจอเจ้าทุย โม อืม อ่ะนี่ก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง อ่าช่วงนี้ก็ช่วง ลงไร่ลงนาเขากำลังลกกะ ช่วงหน้าไร่หน้านาเขาก็ลงดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ย
ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เนาะก็เฮ็ดให้ น้ำล้นทุ่งนาอยู่นี่เออพอมีน้ำให้ชาวไร่ชาวนาเพิ่นได้ไถได้ดำนาเนาะ
เห็นกบบ่
เบิ่งโอ้น้ำล้นน้ำไหลเนาะอ่า บรรยากาศดีเด้พี่น้องเอ้ยเออได้มาย่างมาหลิ้นมาเที่ยวจั่งซี้ก็อ้อชีวิตสดใสพี่น้อง <laughs>
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง เขาเจ้าลกกะไปลกกะซอยเขาบาดหนึ่ง อ๋อบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย อืม พี่ไอ้น้องเขาลงลกกาพี่ <laughs> ว้ายเป็นจะได้ <laughs> เมื่อยบ่ <laughs> เฮ้เพิ่นลกกาพี่พี่น้องๆเฮาสาวให้สาวหน้าพี่น้องเอ้ยเออเจ้าได้ผู้ขาก็สิลองลกกาซอยเพิ่นนี่จักบาทหนึงนี่จักสิเฮ็ดจะได้นี่เด้อ <laughs> โอ้ยเป็นสาวไห้สาวหน้าก็ต้องแดดร้อนเนาะพี่น้องเนาะพี่เออมืออาชีพเขาพี่นี่ก็เตะกะเบิ่งเอาพี่น้องบึ้ม <laughs> นี่โอ้มืออาชีพเขาพุ่น <laughs> กะสิลองลงลกกะซอยเพิ่นก่อนบาทหนึงบัดนี้เออจักสิได้สำได้เนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่ง
ขันบ่ยอกพยายาม
เกี่ยวซ่านปานใดเนาะเออเออยุ่งยากพี่น้องเอ้ยลองลกเบิ่งนะเพิ่นเมื่อกี้ก็เกือบสิบ่รอดเออทราบสิได้เป็นข้าวเป็นน้ำสู่พี่ๆน้องๆได้กินได้อยากเนาะเบิ่งพุ่นล่ะเออเหือไหลไข่ย่อยพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นดำหน้าบัดนี้เนาะพุ่นทางพุ่นโอ้ <laughs> ฮะย่างไปเบิ่งเพิ่นไถไร่ไถนาบัดนี้
เจองูเลอะเลอะหมด
เฮ้ย
งูอนาคอนดา
เบิ่ง
จากนั้นก็สบเกาะ
โอ้เดี๋ยวสิพาเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นไถไร่ไถนานี่วิธีการเนาะนี่เพิ่นก็ยังใส่ควายไถอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่รถอ่าปัจจุบันนี่ก็รถล่างก็หลายละนี่เพิ่นก็ใส่ควายไถคือเก่าโอ้ <laughs> จะได้นี่สิแล้วแล้วบ่นี่
ปัจจุบันรถไถนาก็หลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางสหนี่เพิ่นก็ยังหมุนใช้ควายไถคือเก่าอยู่ประหยัดน้ำมันอืมช่วงนี้น้ำมันแพงแน่พี่น้องเอ้ย
ไถนา เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นดำนาว่าคือเห็นดำผู้เดียวเบิ่งหนึ่งคือสองสามคน อ่ะมาเบิ่งวิธีการดำนาพี่น้องเอ้ยเอ่อผู้เชี่ยวชาญทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นพี่นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินคือเขาว่าเออดำผู้เดียวบางนึงนี่มีหมู่อยู่สงสัยก่อผิดหมู่ล่ะนี่อย่าเข้ากล้องผู้เดียวไว้จักเนาะพี่น้องเนาะเออโอ้ยนี่เด้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นดำนาดำผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่สีมือเพิ่นนี่ผลงานอ๋อพี่น้องเอ้ยเออนี่วิธีการดำพี่น้องดำบ่เป็นนี่ก็สิได้ฟูอองลองได้นี่เออคันผู้ขาดำนี่ย่านว่าฟูอองลองนี่พี่น้องเอ้ยบ่อืมนี่เออโอ้ของแท้เพิ่นพี่แหมโอ้ยหลังจากค้าขายแล้วเพิ่นก็มาลงให้ลงหน้าพี่น้องเอ้ยผู้นี้เออ <laughs> หาอันไหนดำให้ดำหน้าเอาเข่าบัดนี้นี่ทางนี้ก็หิวเอานี่ไม้คันล้าวเบิดว่าญาติกัน <laughs> อืมกะเพิ่นเอามาพี่วิธีสิลงดำพี่น้องนี่นี่วิธีการเออจัดเราต้องจัดดีๆว่าซั่นวันละสองแสนพี่น้องเอ้ยจ้างกัน <laughs>
เงินเบิดแล้ว
ก็เลยมารับจ้างดำนา <laughs> ชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยอ่า <laughs> ทางนี้เพิ่นดำไร่ดำนาผู้เดียวพี่น้องอ่าเพิ่นเมาผู้เดียวไร่นี่อ่าเบิ่งผลงานเพิ่นนี่บ่เกินอีกสิบนาทีก็แล้วได้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> คาดว่า อ่านี่ นี่กับผู้สาวดำนาพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเอาได้นี่ ยังอายอยู่ <laughs> ที่เห็นอยู่นี่กับภูบาเจียงพี่น้องเอ้ยอืมทิวทัศน์บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เอาคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้อ่าลาไปเพียงส่ำนี้เนาะอ่าบ๊ายบาย อายัง